Hi สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับป๊อปอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะเป็นวันที่1มกราค่ะ แล้วก็ที่บ้านเนี่ยเขาจะมีจัดงานนะคะ เป็นแบบประมาณว่ากินเลี้ยงสังสรรค์กันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นครอบครัวเนาะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเก็บภาพบรรยากาศกันค่ะว่า วันนี้เรากินอะไรกันนะคะ แล้วก็มีอะไรกินบ้าง แล้วก็อยู่กับใครบ้างนะคะ ในวันนี้เนาะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ เหมือนเป็นวันรวมญาติเนาะ เป็นวัน รวมครอบครัวค่ะ เหมือนกับว่าแต่ละคนเนี่ยจะมาเจอกันในวันพิเศษเนาะ ก็คือเหมือนวันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยเนาะ เป็นปีใหม่ไทย ปีใหม่สากล แล้วก็ เหมือนกับว่าเป็นวันเริ่มสิ่งใหม่ๆเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรกินกันบ้างไปเลย
หนาลูก
คนเยอะ
เมื่อเกิน
เต็มเลย ไม่ชวนมันขึ้นมากินข้าวด้วยอ่ะ อ๋อไลฟ์อ๋อ stream อยู่ กินกันเถอะ
เราหันหน้าตามกล้อง
อิ่มแล้วจ้า ดูสิมีใครบ้าง bye bye กล้องหน่อยเร็ว เอ้อิ่มมาก อิ่มกันหรือยังคะ อิ่มมากเลย เต็มโต๊ะเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปดู before after
ให้ระวังไว้นั่นนะ ต้องคอยสังเกต
หมาล่าชุงฉิง หมาล่าฉุงฉิง ยังไม่เคยกินเลยอร่อยไหมโอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ ใครนะคะที่ ชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว ขอตัวไปกินก่อนแล้วก็ไปสนุกต่อแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกคนเลยนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ คิดอะไรก็สมปรารถนาเนาะแล้วก็ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ การงานอะไรก็สำเร็จนะคะทุกคน Happy New Year 2021 ค่ะ
게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는.